โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา ประโยคนี้อาจจะฟังดูธรรมดา แต่ผมอยากให้คุณลองคิดตามดูดีๆครับ เพราะในความธรรมดานี้แหละ มันซ่อนกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกความสุขในชีวิตเราไว้มากมายเลย ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้สึกว่าปัญหาที่เจออยู่มันใหญ่เหลือเกิน โลกทั้งใบดูเหมือนจะพังทลายลงมาตรงหน้า หรือไม่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันแย่ไปหมด มีแต่เรื่องให้ต้องคิด ต้องแบกรับอยู่คนเดียว แต่เดี๋ยวก่อนครับ ลองถอยออกมาหนึ่งก้าว หายใจเข้าลึกๆ แล้วมองภาพรวมดูอีกที โลกใบนี้มันใหญ่โตมหาศาล และเต็มไปด้วยเรื่องราว ผู้คน ความเป็นไปที่หลากหลายเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ และเราเองก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้เท่านั้น การที่เราคิดว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเรา ความคิดแบบนี้มันเป็นเหมือนกับกรงที่เราขังตัวเองไว้ครับ กรงที่ทำให้เรามองเห็นแต่ปัญหาของตัวเอง เห็นแต่ความทุกข์ของตัวเอง จนลืมไปว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่รอให้เราค้นพบ รอให้เราสัมผัส และรอให้เรามีความสุขกับมัน ปลดล็อกความคิด เปิดรับความสุข ผมเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกแบบนั้นมาแล้วครับ ช่วงที่คิดว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามที่ผมต้องการ ช่วงที่คิดว่าถ้าไม่ได้ดั่งใจแล้วโลกจะพังทลาย แต่จากประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ ได้ศึกษาแนวคิดจากผู้คนมากมายทั่วโลก โดยเฉพาะคนที่เขาประสบความสำเร็จในการสร้างความสุขให้ตัวเองได้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแบบไหน ผมก็ได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเลยว่า การที่เราเข้าใจและยอมรับว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรานี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่ยั่งยืน เพราะอะไรน่ะล่ะครับ ลองนึกภาพตามนะ 1. ลดความคาดหวังที่ไม่สมจริง เมื่อเรายอมรับว่าโลกนี้ไม่ได้เป็นไปตามใจเราทุกอย่าง เราจะเริ่มลดความคาดหวังที่ไม่สมจริงลง ไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่เป็นการปรับมุมมองให้เข้ากับความเป็นจริงมากขึ้น เมื่อเราไม่ยึดติดว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผนเป๊ะๆ เราก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น รับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ดีขึ้น และความผิดหวังก็จะลดลงตามไปด้วย 2. เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เมื่อเราเลิกยึดติดกับความคิดที่ว่าฉันเท่านั้นที่ถูก หรือฉันเท่านั้นที่ต้องควบคุมทุกอย่าง เราจะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นมากขึ้น รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น โลกของเราก็จะกว้างขึ้น มีสีสันมากขึ้น และนั่นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ความสุขจะไหลเข้ามา 3. เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราไม่ได้มองแค่เรื่องราวของตัวเอง เราจะเริ่มมองเห็นชีวิตของคนอื่น มองเห็นว่าแต่ละคนก็มีปัญหา มีความสุขความทุกข์ที่แตกต่างกันไป การที่เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น จะทำให้เรามี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น และเมื่อเราเริ่มคิดถึงคนอื่น ความสุขจากการให้ การช่วยเหลือ หรือแม้แต่การเป็นส่วนหนึ่งของสังคม มันจะตามมาเองครับ 4. โฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้ ในเมื่อโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา และเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ สิ่งที่เราทำได้คือการโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้ครับ เราไม่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ แต่เราเลือกได้ว่าเราจะต้องเตรียมร่มไปไหม เราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองกับมันอย่างไร การที่เราใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันมีแต่จะทำให้เราเหนื่อยและทุกข์ แต่เมื่อเราหันมาโฟกัสกับการพัฒนาตัวเอง การดูแลสุขภาพ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือการทำสิ่งที่เราทำได้ดี นั่นแหละครับ คือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง พลังบวกสร้างความสุข จริง ๆ แล้วเรื่องของความสุขมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยนะครับ หลายครั้งเราไปทำให้มันซับซ้อนเองต่างหาก ผมได้เรียนรู้จากนักคิด และผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนักปรัชญา นักจิตวิทยา หรือแม้แต่คนธรรมดาที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือพลังบวกที่แผ่ซ่านออกมาจากตัว และพลังบวกนี้ไม่ได้มาจากโชคช่วย หรือเกิดมาพร้อมกับมันนะครับ แต่เกิดจากการฝึกฝนและสร้างมันขึ้นมา เริ่มต้นง่าย ๆ ด้วยการยอมรับและขอบคุณ ความสุขมันไม่ได้เกิดจากการที่ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แต่มันเกิดจากการที่เราเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ ยอมรับในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และขอบคุณในสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ตื่นเช้ามาลองสำรวจดูรอบตัวครับ มีอะไรที่เราพอจะขอบคุณได้บ้าง อาจจะเป็นแสงแดดยามเช้า กาแฟแก้วโปรด เสียงนกร้อง หรือแม้แต่ลมหายใจที่เรายังมีอยู่ เจอเรื่องที่ไม่ดั่งใจ แทนที่จะจมกับความผิดหวัง ลองเปลี่ยนมุมมองดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้าง มันสอนอะไรเรา มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นไหม ยิ้มให้ตัวเองและคนรอบข้าง การยิ้มเป็นจุดเริ่มต้นของพลังบวกครับ ยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก ยิ้มให้คนแปลกหน้าเล็กน้อย การกระทำง่าย ๆ นี้สามารถสร้างคลื่นพลังงานที่ดีและส่งต่อให้ผู้อื่นได้ทำสิ่งดีๆ ให้ผู้อื่น ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตครับ การช่วยถือของให้คนแก่ การเปิดประตูให้เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่การกล่าวคำขอบคุณและขอโทษอย่างจริงใจ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ สามารถสร้างความสุขทั้งกับผู้ให้และผู้รับ ก้าวข้ามความกลัวและอุปสรรค ในชีวิตคนเรามันต้องเจออุปสรรคอยู่แล้วครับ ไม่มีใครที่ชีวิตราบรื่นไปซะทุกอย่าง แต่สิ่งสำคัญคือเราจะมองอุปสรรคนั้นอย่างไร เราจะปล่อยให้มันมาฉุดรั้งเราไว้ หรือเราจะใช้มันเป็นบันไดก้าวไปข้างหน้า ผมเชื่อในพลังของความคิดบวกครับ ไม่ใช่โลกสวยนะ แต่เป็นการมองโลกตามความเป็นจริง และเลือกที่จะเห็นด้านดีๆ ในทุกสถานการณ์ เมื่อเราเจออุปสรรค แทนที่จะบ่นว่าทำไมต้องเป็นฉัน ลองเปลี่ยนเป็น ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ฉันจะผ่านมันไปได้อย่างไร การตั้งคำถามที่สร้างสรรค์จะนำไปสู่การหาทางออกที่ดีกว่าเสมอ พลังของการช่างมันในบางครั้ง บางเรื่องเราก็ต้องรู้จักปล่อยวางบ้างนะครับ ไม่ใช่ไม่ใส่ใจนะ แต่คือการที่เราเข้าใจว่าบางเรื่องมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราจริง ๆ ไม่ว่าเราจะพยายามแก้ไขมากแค่ไหน มันก็ยังคงเป็นแบบนั้น การยึดติดกับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ มีแต่จะทำให้เราทุกข์เปล่าๆ ลองฝึกช่างมันในเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ ดูครับ แล้วคุณจะรู้สึกเบาสบายขึ้นเยอะเลย สรุปแล้วนะครับ โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา คือความจริงที่ปลดปล่อยเราจากพันธนาการของความคาดหวัง ความผิดหวัง และความทุกข์ การยอมรับความจริงข้อนี้จะนำไปสู่การเปิดใจกว้าง การเข้าใจผู้อื่น การโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ และที่สำคัญที่สุดคือ การค้นพบความสุขที่แท้จริงในทุกย่างก้าวของชีวิต เพราะความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ต้องการครับ แต่มันอยู่ที่การเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ กับการเดินทางที่เรากำลังก้าวไป และกับการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ไม่ว่ามันจะหมุนไปในทิศทางไหนก็ตาม และถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวดีๆ แนวคิดที่ช่วยให้ชีวิตมีความสุข หรือหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในทุกๆวัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ แล้วเรามาสร้างความสุขในทุกๆวันไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ